E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ แล้ววันนี้ฝนตกไหม
ยัง อย่าพึ่ง <chuckles> อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งรีบ ไม่ท้าค่ะ ครึ่งปีแรกผ่านไปแล้ว
<chuckles> ถูกครับ
ครึ่งปีนี้อย่าเพิ่งเปิดด้วยฝนเลยแค่เมื่อเช้าเปิดด้วยคนที่กดเอ่อเที่ยวคนละครึ่งไม่ได้นี่ก็เหมือนฝนถล่มโซเชียลแล้ว
ถูก มีแต่คนบ่นเนาะ
ก็คนบ่นแหละ เพราะตั้งความหวังไว้ไงว่า
อืม
จะได้จัดการให้จบๆ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะได้ไปเลย
ใช่ๆ
หลายคนก็ตั้งใจจะไปใช้สิทธิ์แล้วนะ
คือถ้ามันใช้ กดไม่ได้ เพราะใช้ไม่ได้ก็ยังเข้าใจได้ ไม่ ไม่ทันหมาย
ไม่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 มีอะไรเข้าใจได้อะ
<chuckles> ไม่หมายถึง
ครั้งที่แล้วกดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่ากดไม่ทันเขาว่าสิทธิ์หมดอะเออ
อ๋อ ถ้าสิทธิ์หมดกดไม่ทัน อันนี้เข้าใจในระดับหนึ่ง
เออ ๆใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามันแฮงก์เนี่ย
แต่ เออ
ก็อาจจะต้องเข้าใจว่าเพราะเราสามัคคีกัน
กดพร้อม
และเรากดพร้อมๆกัน
ๆกันเงี้ยเหรอ?
และเน็ตของเราไม่มีใครยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ความเร็วเฟี้ยวฟ้าวแซงกันไป
เน็ตไทยมันเลิศว่างั้น
ติดท็อปนะจ๊ะ
จริงนะ เน็ตไทยเลิศแรงจริงนะว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้ ถ้าคุณไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ
คุณจะรู้
คุณจะพบเลยว่าความเงือกของเน็ตต่างประเทศนี่สูงมาก
อืม
โดยเฉพาะหลายประเทศทางฝั่งยุโรป
ใช่
เวลาสมมุติคุยไลน์กับเพื่อนนะขอแขกขอแขก
อืม
ดับดับเมาเมาอยู่ ดับ
อืม
แบบเธอเดินฉันโทรกลับอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะโอ้ถึงไหนถึงกัน
ลื่นปื๊ด ๆ อืม
ถึงไหนถึงกันเข้าลิฟต์บางทีเดี๋ยวนี้ยังใช้ได้เลย
ใช่ ถูก
ถูกปะล่ะ เราเป็นแม่ข่าย
อืม
call center ไง
ครับ
หมายถึงว่าแม่ข่ายไอ้นี่เขาเรียกว่าสัญญาณ
อา ๆ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราเป็นแม่ข่ายในทางที่ดี
อืม ถูกต้อง
แต่เห็นป่ะเจตนาของการสร้างสิ่งดี หลายครั้งมันถูกไปเป็นเครื่องมือของคนทำไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่อำนาจ
ถูก
อะไรทุกอย่างเนี่ย มันไปตกอยู่ในมือใคร
อืม
เจตนาการตั้งต้นดีทั้งหมดอะ
ใช่
เอานิวเคลียร์ตอนแรกอะไอตอนที่คิดทุกอย่างมาตอนแรกอะคิดเพื่อสิ่งดี
อืมอาใช่ อืม
แต่ตอนที่เขาสร้างนิวเคลียร์เขาก็อ้างว่าเพื่อการดีนะ
อืม
แต่เส้นทางมันช่วงนี้มันแปลกๆ
อืม
และแปลกกันมาเป็นสิบปีแล้วถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
หลายครั้งเราก็ยังพูดคำนี้อยู่นะคะ เราอยากได้สันติ แต่วิธีเราบางทีมันไม่ใช่สันติ ใช่ปะเพราะเราก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังถ้าความหดหู่มันปรากฏในอารมณ์คุณคุณอาจจะยังไม่เท่าทันมันก็ได้ในการติดตามข่าวสาร
อืม
เพราะถ้ามองกันนี่อาจจะดูเหมือนว่านี่เป็นข่าวใหม่ ดูเหมือนว่านี่คือข่าวที่แบบเพิ่งเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองมันอย่างจริงจัง เส้นทางของข่าวนี้มันแค่พักไปชั่วขณะหนึ่ง บรรยากาศบางอย่างมันแค่พักไปชั่วขณะหนึ่ง แต่มันยังไม่เคยหายไปและคลี่คลายแบบเป็นศูนย์ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคุณอ่านข่าวหรือติดตามข่าวสักพักหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่ปกติทางอารมณ์และในใจของคุณที่มันออกมาทางร่างกายหรือจิตใจ
อืม
บางทีมันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันทริกเกอร์นะ ถูกป่ะ
จริง
บางทีอ่านแป๊บเดียวนะ บางคนอ่านข่าวประเภทนี้นิดเดียวอะแล้วขึ้นเลยอะหรืออารมณ์สวิงเลย
อือ ๆ
เพราะว่าเขาเขาเคยมีเรื่องแบบความเข้าใจแบบนี้แล้วมันไม่เคยหายไปจากใจไงพี่กวง
ครับ
แค่มันพักไปถูกป่ะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะเรียนรู้กับตัวเราเองค่ะไอ้ข่าวข้างนอกเราก็เรียนรู้ในระดับหนึ่งแต่เรียนรู้อารมณ์ตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองยังคงอยู่ได้และไม่ทุกข์มาก เราจะทำอย่างไรถ้าเครียดนะคะเขาก็จะมีสายด่วนเรื่องของ
สุขภาพจิต
อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะปรึกษาเรื่องสุขภาพจิตก็มีไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยนะคะการไปพบนักจิตวิทยาหรือพบจิตแพทย์
อืม อืม
อย่าคาดการณ์ไปก่อนว่าเราป่วยแล้ว
อืม
แค่เรารู้สึกมีอาการแล้วไม่สบายตัวแล้วไม่สบายใจเราก็แค่ไปคุยและให้เขาเป็นคนวิเคราะห์เราดีกว่าว่าตกลงเราเป็นยังไงถูกไหม
อืม ถูกต้องครับ
เราเราเราควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ treat ให้ mental health เป็นเหมือน health นะคะเพราะมันคือสิ่งเดียวกันแค่มันเกิดคนละจุดไม่ได้แปลว่ามันผิดปกติจนว้ายฉันเป็นคนไม่ปกติอันนั้นให้เขาเป็นคนบอกว่าเราไม่ปกติแบบไหนถ้าเราอยู่ร่วมกับคนในสังคมลำบากขึ้น
อืม
ทำอะไรที่มันดูว่าไม่ปกติแล้วแล้วมันเริ่มมีผลกับความใช้ชีวิตของเราไม่ได้อันนั้นเรียกผิดปกติ
อืม
ขึ้นมานิดนึงแต่มันก็เป็นอาการป่วยที่คุณสามารถรักษาหายได้ปะ
ถูกครับ
ที่ต้องพูดเพราะว่าเป็นไง
ใช่
เป็น
อืมๆ
ตอนนี้ตอนนี้เป็น
อา ๆ พี่อ้อมก็มีปรึกษาอยู่
ด้วยไม่แล้วตอนเนี้ยข่าวอะ
อา ใช่ มันเครียดนะ
พี่ขวงเป็นไหม
เป็นๆ
อารมณ์ไม่ปกติแต่
ใช่บางทีเราต้องเลิก ต้องเลิกดูอะ
แต่ไม่ได้ไปเหวี่ยงใส่ใครแต่เราเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติกับตัวเราเองมัน
อืมใช่ อืม ดูแล้ว
อื่นๆ
เฮ้ยอืม
เอ อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่เอแบบเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยอย่างนี้นะ
อืม ๆ
มันชักไม่ปกติ
จริง
เพราะฉะนั้นนะคะด้วยความปรารถนาดีกับคุณผู้ฟังเราที่พูดไม่ใช่ว่าเราดีไปกว่ากัน
อืม
แต่เราเตือนกันในฐานะคนที่ต้องผ่านมันให้ได้ค่ะ
อืมใช่
เหมือนคุณผู้ฟังที่บอกวันนี้มีเรื่องให้ลุ้นหลายเรื่องเลยเนี่ย
ครับ
สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างเที่ยวรถครึ่งยังลงไม่ได้ <laughs> ก็เข้าใจเอางี้คุณผู้ฟังจะได้ไปโรงพักหรือเปล่า
ครับ
ไปแจ้งว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไหมเป็นกำลังใจให้นะขอให้มีโอกาสได้ได้ได้ไปลงทะเบียนแจ้งความว่าลอตเตอรี่ใบนี้ของผม
อืม ๆ อืม
ใบเนี้ยถ้าใครมาเอาไปเนี่ยขอให้รู้ว่าเขาขโมยขอให้คุณผู้ฟัง อี เอฟ เอ็ม ของอ้อมเป็นคนที่ได้พูดสิ่งนี้แล้วถ้าคุณไม่รู้ว่าถ้าคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคุณต้องทำตัวยังไงอ้อมบอกไว้เลยป่ะ
อา ยังไงบ้างครับ?
นี่ต้องซ้อมคนเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อม
อา ดี
เตรียมพร้อมไว้ก่อนแต่งวดนี้ไม่ได้ซื้อลืม
อืม ๆ งวดหน้า
เจ้าหน้าที่ให้ผู้ขอรับรางวัลลงชื่อหลังสลาก
ๆ อา สลักหลัง อืม
ถูกรางวัลเนี่ยทุกฉบับนะพร้อมรับบัตรคิวเห็นไหม
ครับ อืม
เอาอันที่สองนะตรวจนับจำนวนสลากให้ถูกต้อง
อือฮึ
ซื้อหนึ่งอย่ามั่วว่าสามเดี๋ยวจะสามสิบปีได้ใช้ตังค์บันทึกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนบันทึกข้อมูลสลากในระบบพร้อมตรวจนับจำนวนสลากทุกใบให้มันถูกต้อง
ใช่ อืม อือฮึ
เขียนใบรับสลากขอรับเงินรางวัลให้ผู้รับขอรับไว้เป็นหลักฐาน
อือฮึ
แล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของสลากทุกใบด้วยเครื่อง black light
อือฮึอ๋ออันนี้คือเราไปทำที่กองสลากใช่ไหมครับ?
อืมยาก เขาบอกไอ้เนี่ยขั้นตอนเนี่ย
อืม อือฮึ
ถ้ามันมาถูกนะ
อือๆครับ
ข้อมูลที่ต้องศึกษาก่อนใช่ไหม
อืม
อ่ะอันหนึ่งคือส่งสลากให้งานตรวจพิสูจน์
อืม
เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง
ครับ
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจากกองสลากรางวัลที่หนึ่งกับสองเนี่ยตรวจสอบจำนวนสลากให้ถูกปุ๊บพิสูจน์ความถูกต้องของสลากปุ๊บนำสลากส่งคืนเจ้าหน้าที่กองกองจ่ายรางวัลหนึ่งสองนะ
อืม
ลงนามรับรองในฐานะผู้ตรวจสลาก
ครับ
โอ้มีทั้งตรวจได้รางวัลเป็นเช็ค
อืม
ได้รางวัลโอนเงินเข้าธนาคาร
อืม
แม่หลับก็ฝันหวาน
<chuckles>
ตื่นก็เพ้อไป
ถ้าถูกแล้วจะกี่ขั้นตอนก็รอได้ครับ
โอ้ขอให้ถูก
<chuckles> ใช่ ขอให้ถูกก่อน
รอ จริงๆให้รอเดือนหนึ่งอนุมัติเงินแต่ได้แน่ๆแต่ว่าจ่ายผ่อนจ่ายเนี่ย
อืม อืม ใช่
เป็นห่วงห่วงแต่จ่ายชัวร์การันตีนะพร้อมมากค่ะขอให้ได้ถูก
ไม่ติดเลย
ขอให้ทุนผู้ฟังของอ้อมมีใครสักคนหนึ่งถูกนะคะ
ครับ
อีไรเอ่ย
ลิงอะไรอยู่ภาคใต้ เฉลย ลิงอุรังอยู่ตรัง